นี่นะครับคือตัวของจากเกาะพะงันนะครับ นี่คือคีมกวางตาลใต้จากเกาะพะงัน ที่เป็นหนอนที่ผมเอามาเลี้ยงตอน แอล หนึ่ง เลยนะ ตอนนี้ตัวเมียก็ออกมาหมดแล้วนะครับ แต่ตัวผู้ยังไม่ทำดักแด้เลยมั้ง เสียดายมากเลยไม่น่าจะได้ทำต่อครับคู่นี้ ส่วนนี้ครับคือตัวที่ผมบอกว่าอาจจะไม่ใช่กวางตาลใต้ ที่มันกินไม้แดงนั่นแหละที่ผมพล่ามไปวันก่อนนะครับ สุดท้ายก็ออกมาน่าจะเป็นกวางตาลใต้แล้วครับ แต่ว่าเราจะลองมาเปรียบเทียบลักษณะอันดูนะครับ ระหว่างกวางตาลใต้นครกับของสุราษฎร์ธานีพะงันนะครับ จริงๆพะงันเนี่ยมันเป็นโซนที่แปลกมากสำหรับด้วงนะครับ มันมีด้วงที่เป็นด้วงที่ไม่สมควรจะไปอยู่บนเกาะนะครับ อย่างเช่นมันมีพวกด้วงดอกไม้ดำแหลมนะครับ ซึ่งปกติถ้าเป็นทางภาคใต้นะครับ อย่างเช่นทางนครศรีธรรมราชด้วงดอกไม้ดำแหลมมันจะเป็นสีเขียวนะครับ มันจะออกสีเขียวฟ้าเมทัลลิกนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นฝั่งของเกาะพะงันมันจะเป็นสีดำครับ แล้วเกาะพะงันมีแอตลาสด้วยครับ นครคิดว่าน่าจะมีนะ แต่ว่าโซนที่ผมอยู่ไม่มีครับ นครแอตลาสคือหายากมากครับ แต่ว่าบนเกาะ บนเกาะมันมีแอตลาสอะ แล้วผมแบบฮะเป็นไปได้ไงวะ ก็สมุยมีฟันเลื่อยด้วยครับ ถ้าเกิดว่านั่นเป็นข้อมูลจริงๆอะนะครับ ก็มันเป็นเกาะที่น่าสนใจมากๆครับ แต่ว่านั่นแหละบนเกาะนั้นหาด้วงได้ยากสุดๆไปเลยครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ นี่ลักษณะนะครับ ตัวนี้ออกมาได้นานกว่านะครับ ก็เลยตัวสีดำกว่า ส่วนตัวนี้เพิ่งออกมาได้ประมาณสองวัน วันสองวันมั้ง ก็เลยยังแดงๆอยู่นะครับ แต่ก็ไม่มั่นใจครับ ใครจะไปรู้มันอาจจะสีแดงอย่างนี้ตลอดก็ได้นะครับ ถ้าสีแดงอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับ ชนิดใหม่แน่นอน <laughs> แต่มันเป็นไม่ได้หรอกครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งเป็นทำโพรงอยู่นะ ผมไม่ได้แกะเลยอีกตัวนึงไม่รู้ตายหรือเปล่า อยู่ในนี่แหละ หรือว่าอาจจะเป็นอาจจะออกดักแด้แล้วก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้ นี่ครับโพรงนี้ มันไม่ขยับหรอก อ่า <laughs> เรียบร้อยครับ ขีดไปแล้วครับ โอ้โห เป็นไรวะเนี่ย เสียดายเลย ช่างเถอะครับ โอเคครับ สวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับทีนี้นะ